สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Ready or Not เกมพร้อมตาย เป็นหนังแนวระทึกขวัญที่บอกได้คำเดียวเลยว่าพล็อตเรื่องน่าสนใจมากๆ ใครที่กำลังจะแต่งงาน หรือกำลังจะไปเจอกับครอบครัวของแฟน ระวังให้ดีนะครับ อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นได้ Ready or Not เป็นเรื่องราวของเจ้าสาวป้ายแดง ที่ได้เข้ามาเป็นสะใภ้ครอบครัวที่นับถือลัทธิซาตาน ในคืนวันแต่งงานวันแรก เธอต้องมาเข้าร่วมเล่นประเพณีของครอบครัวสามี โดยใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน และต้องเอาชีวิตรอดให้ถึงพรุ่งนี้เช้าให้ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ คุณเคยประสบปัญหา กับการดูหนังและติดโฆษณารบกวนหรือไม่ เราขอเสนอเว็บ donung ขีดฟรี เว็บดูหนังขีดฟรีไม่มีโฆษณา หนังได้เปิดตัวที่บ้านของตระกูลร่ำรวยเก่าแก่เลอโดมัส เด็กน้อยสองคนกำลังวิ่งหนีจากอะไรบางอย่าง ซึ่งคนน้องได้เข้าไปแอบอยู่ในตู้ นั่นก็คือพระเอกของเราอเล็กซ์นั่นเอง ส่วนเด็กอีกคนก็คือพี่ชายของเขา จู่ๆก็มีเจ้าบ่าวได้รับบาดเจ็บจากการถูกธนูยิงเข้าที่ท้อง วิ่งเข้าไปหาพี่ชายของพระเอก พร้อมกับขอร้องให้เขาช่วยพวกเขาจะฆ่าฉัน พี่ชายของพระเอกกลับตะโกนเรียกให้คนที่ไล่ล่ามาที่นี่ ก่อนจะยิงเจ้าบ่าวเข้าที่หน้าอก ส่วนเจ้าสาวของเขาที่วิ่งตามมาทีหลังกลับทำอะไรไม่ได้ นอกจากตะโกนร้องไห้ และเจ้าบ่าวก็โดนลากตัวออกไป หนึ่งในคนไล่ล่านั้นก็ถอดหน้ากากออกมา และพูดกับพี่ชายของพระเอกว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะ 30 ปีต่อมาเกรซนางเอกของเรื่องกำลังจะแต่งงานกับอเล็กซ์ลูกชายตระกูลเลอโดมัสที่ร่ำรวยมากๆ แต่ดูเหมือนว่าพ่อของอเล็กซ์ดูจะไม่ชอบเกรซเพราะคิดว่าเธอหวังจะมาเอาเงิน แต่อเล็กซ์ก็พูดว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเอง ระหว่างนั้นแดเนียลพี่ชายของพระเอกได้เข้ามาตามตัวเขา พร้อมกับบอกกับนางเอกว่ามันยังไม่สายที่จะหนีไป เธอไม่เหมาะสมกับครอบครัวนี้ เกรซก็ไม่ได้เก็บมาคิด แต่อเล็กซ์ก็พูดกับเกรซว่าแดเนียลพูดถูก ผมจะให้โอกาสคุณหนีอีกครั้ง แต่เธอก็ยังยืนยันที่จะแต่งงานกับเขา ทั้งสองคนได้เข้าร่วมพิธีและถ่ายรูปกับแขกคนอื่นๆในงาน โทนี่ผู้เป็นพ่อและครอบครัวของเขา โดยเฉพาะเฮลีน ป้าของอเล็กซ์ที่ไม่ค่อยชอบเกรซสักเท่าไหร่ เนื่องจากเธอโตมาจากสถานสงเคราะห์ และคิดว่าอเล็กซ์น่าจะหาได้ดีกว่านี้ ตลอดทั้งงาน ป้าเฮลีนมองเกรซแบบไม่พอใจ เหมือนเธอ ไปทำอะไรให้เขามาก่อนแต่ดูเหมือนว่าเบกกี้แม่ของอเล็กซ์และแดเนียลดูเป็นคนที่เข้าใจและทำดีกับเกรซมากที่สุด
Don't take it personally. They're just trying to figure.
เธอได้บอกกับเกรซว่าอย่าไปสนใจพวกเขาเลย พวกเขาก็แค่คิดว่าเธอหวังจะมาเอาเงินจากพวกเขา เมื่อจบงานก็ถึงเวลาเข้าเรือนหออเล็กซ์กับเกรซกำลังจะมีอะไรกัน ก็สังเกตเห็นคุณป้าเฮลีนเข้ามาในห้อง พร้อมกับตามให้พวกเขาลงไปข้างล่าง เพราะทุกคนรออยู่เกรซก็สงสัยจึงถามอเล็กซ์ไปว่าทำไมพวกเขาต้องรอเราอเล็กซ์ก็ได้อธิบายไปว่าถ้ามี สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้าน
Play a game.
คุณ จะต้องเล่น
It's just something you do while someone joins.
เกมครั้งหนึ่งในตอนเที่ยงคืน ซึ่งจะสุ่มจากการจับไพ่ จากนั้นคุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
And then you are officially part of the
พวกเขาทั้ง สองคนจึงเดินลงมาข้างล่างที่ห้องประจำตระกูล เบกกี้แม่ของอเล็กซ์ได้เข้ามาคุยกับเกรซถึงเรื่องที่เธอโตมาจากสถานสงเคราะห์เกรซได้เล่าว่าครอบครัวที่รับเลี้ยงเธอดูแลเธอดีมาก ซึ่งเธอโตมาก็มีความฝันอยากจะมีครอบครัวเป็นตัวเป็นตน และความฝันของเธอก็กลายเป็นจริงแล้ว เบกกี้ก็เล่าว่าอเล็กซ์ได้ขาดการติดต่อจากครอบครัวไปหลายปี จนพวกเขาคิดว่าอเล็กซ์นั้นตายไปแล้ว แต่เขาก็กลับมาแถมยังพาเธอเข้ามาอีก ขอบคุณเธอนะ จากนั้นเกรซก็ได้ไปพบกับเอมิลี่พี่สาวของอเล็กซ์และแดเนียล เธอได้มาเข้าร่วมเล่นเกมด้วย พร้อมกับพาฟิตแฟนของเธอมาด้วย เมื่อทุกคนมารวมตัว กันโทนี่
I gather you have noticed
ได้เล่าประวัติความเป็นมาในตอนแรกตระกูลของพวก
our family is big in tradition. As you may know, my great-grandfather Victor set up as a modest printing.
เขาไม่ได้ร่ำรวยเหมือนตอนนี้แต่ท่านทวดของตระกูลมีชีวิตที่ยากลำบากและอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นจึงได้ไปทำงานเป็นพ่อค้าทาง
You see, originally, great-grandfather was a seaman. He was a hard worker.
ทะเลทำให้
So many, he wanted more.
ท่านทวด ไปเจอกับมิสเตอร์เลเบลผู้
His many excursions abroad, great-grandfather came to meet the exotic antiquities to be sell to wealthy.
ร่ำรวยบนเรือ พวกเขาทั้งสอง คนได้ นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน จน พวกเขารู้
That earned them more than their fair ration of rum.
ว่าทั้งคู่เป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงเหมือนกัน
After discovering a mutual passion
มิสเตอร์เล เบล
for games of chance, perhaps the great
ได้พนันกับท่านทวดว่าถ้าเขาแกะปริศนาของกล่อง
Mr. Le
นี้ได้
proposed a wager.
ก่อนจะถึงท่าเรือ
If great-grandfather could solve the mystery, finance any endeavor of grand family.
เขาจะสนับสนุนให้ท่านทวดทุกอย่าง และ ท่านทวด ก็สามารถแก้ไขปริศนาได้ เป็นเหตุให้ตระกูลเลอโดมัสของพวกเขาร่ำรวยมาจนถึงทุกวันนี้ โดยได้รับการสนับสนุนจากมิสเตอร์เลเบลมาตลอด และใครก็ตามที่แต่งงานเข้าตระกูลเลอโดมัส
Presented with
จะต้องเข้ามาเล่นเกมกันซะก่อนโดยจะสุ่มไพ่จากในกล่องนี้
addition to the family, box.
ด้านแฟนสาวของแดเนียลได้เล่าว่าเธอได้
Our
เล่นเกมหมากรุก ส่วนแฟนของเอมิลี่ได้เล่นเกมอีแก่กินน้ำ เมื่อถึงตาของเกรซสุ่มไพ่เกมที่เธอเลือกก็คือเกมซ่อนหา ทุกๆคนรวมถึงพระเอกถึงกับช็อก เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ได้เล่นเกมนี้ มันคือเมื่อ 30 ปีที่แล้ว และกติกาก็คือเกรซต้องซ่อนตัว โดยที่ทุกคนในบ้านต้องออกตามหาเธอ และถ้าหากเธอสามารถซ่อนตัวได้จนถึงเช้าก็จะชนะไป เกรซกำลังคิดว่ามันแปลกๆ เพราะว่าคนอะไรทำไมเล่นซ่อนหาจนถึงเช้า เมื่อถึงเวลาเล่นพ่อ
We always play the games as they wouldn't play them great-grandfather's time.
ของอเล็กซ์ก็ปิด กล้องวงจรปิดทุกตัวเพื่อความยุติธรรมต่อเกรซแถมยังล็อกประตู
Always. We're going to start to count
ทุกบานเพื่อให้เธอหนีไปได้อีกด้วย
just as soon.
เมื่อเกรซเข้าไปแอบ ทุกคนในบ้านก็ถืออาวุธออกมา ราวกับว่าจะออกไปล่าสัตว์ด้านอเล็กซ์ก็รู้สึกผิด แต่ก็ไม่รู้จะห้ามทุกคนในบ้านได้ยังไง เพราะมันเป็นประเพณีของตระกูล เกสกำลังแอบอยู่ในลิฟต์ส่งอาหาร อเล็กซ์เมื่อรู้ว่าถึงเวลาที่ทุกคนออกตามล่าภรรยาของตัวเอง ก็แอบเข้าไปเส้นทางลับของบ้าน ต่อมาเกรซที่แอบอยู่ในลิฟต์ส่งอาหาร ก็รู้สึกเบื่อ จึงคิดว่าออกไปหาที่แอบใหม่ดีกว่า แต่ก็พบกับแม่บ้านของตระกูล เธอจึงเข้าไปแอบในห้อง ก่อนจะโดนอเล็กซ์ลากเข้าไปแอบข้างเตียง คนใช้ได้ยินเสียงในห้อง ก็เลยเข้ามาดู แต่ก็ได้ยินเสียงแก้วแตก จึงเดินออกไปดู และก็ถูกยิงเข้าที่หัวอย่างจัง และคนที่ยิงก็คือพี่สาวของอเล็กซ์ที่หลอนคิดว่าเป็นเกรซครอบครัวของอเล็กซ์เข้ามาในห้องที่คิดว่ายิงนางเอกได้แล้ว แต่กลับเป็นคนใช้แทน ส่วนพ่อของอเล็กซ์จึงบอกให้ทุกคนเอาศพนั้นไปซ่อน อยากให้เกรซรู้ว่าเธอกำลังโดนไล่ฆ่าอยู่ พอพวกเขาออกไป อเล็กซ์จึงพาเกรซไปแอบที่เส้นทางลับ พร้อมกับอธิบายเรื่องราวทั้งหมดว่า ใครก็ตามที่จับไพ่เล่นซ่อนแอบจะต้องถูกไล่ฆ่าเท่านั้น และถ้าหากเขาไม่สามารถไล่ฆ่าเกรซได้สำเร็จ พวกเขาจะตายทั้งหมดรวมถึงอเล็กซ์ด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นแค่ความเชื่อของตระกูล มันยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ว่าตระกูลของพวกเขาต้องทำตามคำสั่งของมิสเตอร์เลเบล เท่านั้นล่ะครับ เกรซก็ร้องไห้โวยวายใส่อเล็กซ์ ถ้าเกิดว่าเขาไม่พาเธอมาจับไพ่ มันก็ไม่ต้องเล่นเกมบ้าๆพวกนี้แล้ว อเล็กซ์ก็เล่าว่ามีญาติหลายคนที่ไม่ได้มาจับไพ่ เช้าวันต่อมาก็โดนฆ่าตายอยู่ดี เกรซก็โมโหที่อเล็กซ์ไม่ยอมบอกเธอตั้งแต่แรก แต่อเล็กซ์ก็เถียงกลับไปว่าถ้าฉันบอกเธอ เธอก็คงไม่มาแต่งงานกับฉันสิ เขาจึงอาสาจะช่วยเธอให้หนีรอดจากที่นี่ให้ได้ และบอกให้เธอหนีไปตามทางเดินลับ มันจะไปโผล่ที่ห้องครัว และเขาจะแอบเข้าไปที่ห้องควบคุม เพื่อเปิดสวิตช์ให้เธอหนีไปได้ ระหว่างที่เกรซกำลังเดินออกมาก็โชคไม่ดี เธอออกมาเจอกับครอบครัวของอเล็กซ์พอดี เธอกำลังจะวิ่งหนี ก็เจอกับพี่สาวของอเล็กซ์ที่ดักอยู่ และยิงเข้าใส่เธอ แต่ไม่โดนสักนัด สาเหตุที่ยิงไม่โดนก็เพราะว่าพี่สาวเห็นภาพหลอนจากการเสพยานั่นเอง เกรซหนีมาหลบได้ไม่นาน ก็ต้องเจอกับแดเนียล อเล็กซ์จึงขอร้องให้เขาปล่อยเธอไป และอย่าบอกใคร แดเนียลก็ยอมปล่อยเธอไป จริงๆแล้วแดเนียลเป็นคนดี และเขาก็ไม่ได้อยากฆ่าเกรซ แถมในตอนแรกเขาก็ยังบอกให้เธอหนีไปอยู่เลย เมียของแดเนียลที่ตามมาก็ด่าทอเขาว่าปล่อยให้เกรซหนีไปทำไม ทำให้เรารู้เลยว่าสองคนนี้ไม่ได้รักกันจริงๆ เธอแต่งงานกับเขาก็เพราะว่าต้องการเงิน ส่วนแดเนียลก็เหมือนจะไม่ได้รักเธอแล้ว ต่อมาคนในครอบครัวทุกคนได้มารวมตัวกัน พ่อของอเล็กซ์โมโหมากๆ ที่ยังจับเกรซไม่ได้สักที แม่ของอเล็กซ์จึงพูดขึ้นมาว่างั้นก็โกง โดยการเปิดกล้องเพื่อตามหาเกรซก็จบ ด้านเกรซก็หยิบปืนลูกซองเพื่อป้องกันตัวเอาไว้ และไปที่ห้องครัว แล้วก็เจอกับคนใช้ที่มาดักอยู่หน้าประตูเอาไว้ ด้านอเล็กซ์ที่อยู่ในห้องควบคุมก็ทำการเปิดประตูให้เกรซหนีออกไป เกรซจึงจ่อปืนไปที่คนใช้ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่กลัวเธอเอาซะเลย เธอจึงลั่นไกออกไป แล้วพบว่าไม่มีกระสุน คนใช้จึงบอกไปว่ามันเป็นปืนเอาไว้เพื่อตั้งโชว์เท่านั้น เกรซจึงหยิบกาน้ำฟาดไปที่หัวของเขาแล้ววิ่งหนีไป พ่อของอเล็กซ์ที่รู้ว่าอเล็กซ์พยายามช่วยแฟนของตัวเองอยู่ เขาก็ฟาดหัวอเล็กซ์จนสลบไป และถูกล็อกกุญแจมือเอาไว้ที่เตียง จากนั้นป้าของอเล็กซ์ก็โผล่มาทำให้เราได้รู้ว่าเจ้าสาวตอนต้นเรื่องที่เจ้าบ่าวโดนฆ่าจากเกมซ่อนแอบไป ก็คือสามีของเธอ ต่อมาเกรซได้หนีออกมาจากในบ้านได้สำเร็จและกำลังจะวิ่งหนีไป แต่ก็พบว่ามีคนอยู่แถวๆนั้น เธอจึงรีบเข้าไปแอบในโรงแพะ เธอเห็นแสงไฟส่องมาที่นี่ ซึ่งเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เกรซจึงเข้าไปคุยกับเขา แต่เด็กคนนี้กลับยิงปืนใส่มือเธอ เกรซเจ็บปวดและโมโหมาก จึงต่อยเข้าไปที่หน้าของเด็กคนนั้นเข้าอย่างจัง และเสียหลักล้มไปข้างล่าง ซึ่งเป็นที่เก็บศพของตระกูลเลอโดมัส เธอจึงพยายามปีนขึ้นไป แต่ก็พบกับความซวยอีก มือของเธออีกข้างดันตะปบโดนเข้าประตูเต็มๆ เมื่อเกรซขึ้นมาได้ เธอก็วิ่งไปที่รั้วบ้าน และง้างรั้วเหล็กจนหักออกมา และเอาตัวเองแทรกออกมาจนได้รับบาดเจ็บ และก็พบกับรถคันหนึ่งที่ขับผ่านมา เธอจะเข้าไปขอความช่วยเหลือ แต่รถคันนั้นก็ไล่เธอ ก่อนจะเหยียบรถออกไป เกรซโมโหตะโกนด่าทอด้วยคำพูดหยาบคาย และวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อหลบหนี ตัดภาพมาที่ครอบครัว โทนี่โมโหมากๆ เวลาก็ใกล้จะเช้าเข้าไปทุกที ด้านนางเอกหนีไปไม่รอดพ่อบ้านได้ตามจับเธอมาจนได้ เกรซถูกจับมัดเอาไว้บนรถ แต่ทางพ่อบ้านที่ประมาท ขณะกำลังขับรถอยู่ เกรซได้ถีบเข้าไปที่หัวอย่างจังจนเขาสลบทำให้รถเสียหลักคว่ำอยู่กลางทาง แต่เธอก็ไม่เป็นอะไร และเมื่อออกมาจากรถได้ เธอก็มาเจอกับแดเนียลโดยความที่เธอรู้ว่าแดเนียลเป็นคนดี เคยปล่อยให้เธอหนีไปแล้วครั้งหนึ่ง เธอจึงขอร้องให้เขาปล่อยเธอไปอีกรอบ แต่ว่าครั้งนี้เขาทำไม่ได้จริงๆ จึงเอาปืนฟาดเข้าที่หัวเกรซจนสลบ และเรียกพ่อให้ออกมา พอเกรซตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองถูกมัดเอาไว้บนโต๊ะ และครอบครัวของอเล็กซ์กำลังทำพิธีอะไรบางอย่าง เพื่อสังเวยตัวเธอให้กับซาตาน พอพวกเขากำลังจะลงมือฆ่าเกรซจู่ๆทุกคนก็กระอักเลือดออกมา นั่นก็เป็นเพราะว่าแดเนียลได้ผสมกรดในน้ำให้ทุกคนได้กิน พอได้โอกาสแดเนียลจึงพาเกรซหนีไป แดเนียลต้องการที่จะหยุดพิธีกรรมบ้าๆนี้สักที ระหว่างที่พวกเขากำลังหนี ก็ได้เจอกับเมียของแดเนียลที่จ่อปืนใส่และลั่นไกใส่แดเนียลไปหนึ่งครั้ง เกรซจึงโกรธมาก เธอแย่งปืนมาและจะยิงใส่ แต่กระสุนปืนก็ดันหมด เธอจึงฟาดใส่หน้าของเมียแดเนียลเข้าเต็มๆ พอกลับมาดูอาการแดเนียล แดเนียลก็บอกให้เธอรีบหนีไปให้ได้ เธอจึงวิ่งหนีไป แต่ก็มาเจอกับพ่อของอเล็กซ์อีก เขาพูดกับเธอว่าช่างพิธีกรรมซะ ฉันจะฆ่าเธอตรงนี้แหละ เกรซจึงหยิบตะเกียงฟาดใส่เขาจนสลบก่อนเธอจะวิ่งหนีไป และตะเกียงที่มีไฟก็ได้กลิ้งไปที่ผ้าม่านทำให้ไฟไหม้บ้านซะแล้ว ตัดภาพมาที่อเล็กซ์ เขาสามารถหลุดจากกุญแจมือได้ จึงรีบวิ่งไปตามหาเกรซ แต่ก็มาเจอกับแดเนียลที่นอนใกล้ตายอยู่ เขาจึงเข้ามาดูอาการ แต่ก็สายไปเสียแล้ว แดเนียลทนบาดแผลไม่ไหว เสียชีวิตลงต่อหน้าต่อตาน้องชายของตัวเอง ด้านเกรซก็หนีมาเจอกับแม่ของอเล็กซ์ เขาได้ต่อสู้กัน และบอกกับเกรซว่าฉันชอบเธอนะ แต่คิดว่าเธอจะทำหน้าที่แทนฉันได้ แต่ว่าฉันจะไม่ยอมให้เธอมาทำลายครอบครัวของฉันหรอก ขณะที่เขากำลังจะฆ่าเกรซโดยการบีบคอเธอ เกรซก็คว้าผ้าปูโต๊ะมาจนกล่องสุ่มไพ่ตกลงพื้น เกรซพยายามคว้ามันมา และทุบไปที่หัวของแม่จนร่วงไปจากตัวเธอ เกรซจึงเอากล่องมาฟาดรัวๆใส่แม่ของอเล็กซ์พอเงยหน้าขึ้นมา เธอก็ตกใจที่เห็นอเล็กซ์ยืนมองเธออยู่ เขาจึงเดินเข้ามาถามเธอว่าจากนี้ไปคุณคงไม่อยู่กับผมแล้วใช่ไหม สุดท้ายอเล็กซ์ก็หักหลังเธอและจับตัวเธอเอาไว้ ในช่วงรุ่งสาง พวกเขาก็ต้องเร่งรีบในการทำพิธีกรรม อเล็กซ์กำลังจะเอามีดแทงไปที่คอของเกรซ แต่เกรซก็หลบได้ เธอจึงขึ้นไปหยิบมีดมาขู่ทุกคน จนในที่สุดก็เช้าแล้ว ป้าของอเล็กซ์จึงรีบไปเปิดผ้าม่าน แสงก็ส่องเข้ามาในบ้านทำให้ทุกๆคนตกใจและกรีดร้องโหยหวน ว่ายังไม่อยากตายยังไม่อยากตาย แต่ก็รู้ตัวว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาเลย ด้านป้าของอเล็กซ์จึงรีบเอาขวานจะมาฟันนางเอก แต่จู่ๆตัวของเขาก็ระเบิด สุดท้ายแล้ว พวกเขาทั้งครอบครัวก็ตัวระเบิดตายกันหมด เหลือแต่อเล็กซ์เพียงคนเดียว เขาจึงเข้ามาง้อเธอและขอเริ่มต้นใหม่ ขอให้เธออยู่กับเขา แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เอาด้วย จึงถอดแหวนและปาใส่เขา ก่อนที่ตัวของเขาจะระเบิดตามไป จู่ๆ ตรงที่ที่นั่งก็ได้โผล่เป็นเปลวไฟของมิสเตอร์เลเบลขึ้นมา พยักหน้าให้เกรซ เพื่อแสดงว่าเธอนั้นสามารถเอาชนะเกมนี้ได้แล้ว แสดงให้เห็นว่าการที่เราทำสัญญากับปีศาจนั้นไม่ใช่เรื่องดี ถึงจะร่ำรวยแค่ไหน สัญญาก็ต้องจบลงสักวัน เกรซก็เดินออกมานั่งที่หน้าบ้านที่โดนไฟไหม้ เลือดเต็มตัวไปหมด สูบบุหรี่แบบชิลๆ จนตำรวจโผล่มา และหนังก็จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ หากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะครับ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง